โรงเรียนบ้านหนองคูขาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา sisaket3 ขอนำเสนอ ไข่ไก่สดใหม่ทุกวัน เพราะไข่ของเรามีเปลือกผิวที่สะอาด สีของไข่แดงสวย หรือ แม่ไก่ที่แข็งแรงและอารมณ์ดี ทำได้หลายเมนูง่ายและสะดวก เลี้ยงโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองคูขามของเราเอง กินไข่กันเถอะมีประโยชน์มากมาย ราคาไม่แพงถูกกว่าท้องตลาดเพียงแผงละ หนึ่งร้อย บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่โรงเรียนบ้านหนองคูขาม ตำบลหนองเชียงทูน อำเภอปรางค์กู่ จังหวัด sisaket หรือติดต่อผอ.ระเบียบบุญชู เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ